วันนี้สองพี่น้องมาเล่นน้ำทะเลบางแสนนะคะ น้อง อ๋อเล่นอะไรครับ พี่น่าเล่นอะไรลูก เอาเล่นทรายหนุกไหมหนุกไหม มาวันนี้โปะเชะแล้วฝนตก เออเรือ เสียดายฝนไม่น่าตก
ทะเลใสไม่เหนียวด้วย
อืม นี่ครับ สั่งอาหารมากิน จิ้มอร่อย น้อง เล่นอะ เล่นทรายโอเค ฝนตกเลย พี่นาก็เล่นทราย เล่นทรายกันสองคนพี่น้องออกไปเล่นข้างนอกไม่ได้ฝนตกครับ ตอนเย็นไปลอยกระทงต่อ ทำตัวอะไรลูก น้องทำตัวอะไรครับ มาน้ำอ๋อ แล้ว เอาทำกุ้งพี่น่าทำกุ้ง โอ้โหเก่งจังเลยไหนดูสิคะ โอ้ยมาน้ำไหนมาน้ำหนูอ่ะ อันนี้เหรอ <laughs> โอ้ปลาวานโอเคไหนทำให้แม่ดูสิปลาวานอ่ะ เออพี่น่าทำกุ้งเหรอความยังลูกความยัง โอ้เก่งมากเป็นกุ้งไหมลูก <laughs> โอ้ ดูน้องดูน้องทำปลาวาน โอ้ ให้เด็กเล่นทรายกันไปก่อนนะคะกำลังเด็กๆกำลังสนุกเลย ครับทำไมลูกอุ้ยเรือพุ่งมาแล้ว <laughs> บาบาน่าโบ๊ทครับบาบาน่าโบ๊ท พี่โน่มองด้วยความตื่นตาตื่นใจเลย ความไปแล้ว โอเค จบแค่นี้ให้ให้เด็กๆเล่นทรายไปก่อนนะ สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายยัง
มีแล้ว